สวัสดีครับมาพบกับ AidinGamer เช่นเคยครับ
สวัสดีครับ โอ้
ว่า
เอา มันอยู่หมองไอ้ว่าสีฟ้ามันบ่ล่ะ
แมน ทะลุออกไปแล้วคุณ ตายไป
โอ้ย อ้าวมาแล้วสกิลซิวซิว
มีคน เร็ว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 
โอ้ดินยิ่งได้แค่ขา
โอ้ยพอแห้งเลือดหน่อยอยู่มาตายยัง
เย้
เออมันคือตายไปเนี่ย
อ้าวก็พอยิงมันถึกสองเถื่อไง ดินยิง มันอีกหนึ่งเถื่อ
ฮะ
แม่น
แม่นอยู่บ่คือตายจังซั่น
มันก็ตายตัวมันมีโล่
490
มันสิเก็บอาวุธเฮ็ดหยัง ตายแล้วพอตัวหนึงขอพันยาก็ได้เลือดน้อยหน่อย
ระวังระวังดิน
เออบ่เป็นหยัง ได้อยู่ได้อยู่
กิล cooldown อยู่
โอ้
โดนแต่หัวตีแท้
ผิดซ้
มาแล้วยิงกันไปหานะกันไปนะ
ำมาหลังแล้ว เออดี
อีกตัวนึง
ตั้งไอ้บอกกันนะพอพันยา เอา
ว้า ตายจังเลย
เย้ ถ้าสตื่นเล่นไหนเด็กก็ยิงไปเลยสตูก็ตายบ่
เอ้ยมัน
พ่อศัตรูซื้อสไน
สนายแหละมันยิงตายไว
มั้ง
เดี๋ยวเจอสนาย เล่นระเบิดไว้
คิวคูลดาวน์อยู่
มันเห็นห้าแล้วพ่อ หัวแตก
โอ้นี่ไงนี่ไง เอ้า
โอ้
ยิงได้ไงวะ
อันนี้ยังยิงศัตรูหัวแตก
ยิงทะลุมากกัน
อุ้ยไม่ถึงเลย
ถึงแล้วถึงแล้ว มามา ตึม เอออย่าโดดไปอย่าโดดไป เฮ้ย
เนี่ย ถ้าดิวยิงหัวตัวไม่ยิงอันตัวนั่นน่ะ
เออ
พวกมันชนะ อีหลีนี่ดิยิงทนายถึกหัวสุด
ไป
เออ มันก็แม่ เออดินถึงแล้วนั่นนึงศัตรูนี่ ตาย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 เออ
พันยาพันยาพันยา
เออดู
มาข้างหลังละ มาข้างหลังมาข้างหลัง
เออแป๊บนึง แอบก่อนแอบก่อนพ่อ แอบก่อนมันอยู่หม้องเก่านั่นล่ะ ได้เจอ เนี่ย เต็มเต็มยงยง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับของเรื่องบายขอบคุณครั
That's right. You think you can take me?
บ
ขอบคุณครับ
You can't!
7-4